เอาล่ะวันนี้มันเป็นวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะผมก็เป็นเช้าวันเสาร์วันหนึ่งนะครับผมที่เอ่อค่อนข้างที่จะแดงแดงนะครับผมหลังจากที่เขียวเขียวกันมานะโอเคเดี๋ยวเราไม่พูดมากทำเพลงอะไรนะผมก็อย่าลืมกาเน่ด้วยนะผมตอนนี้มีโปรโมชั่นกาโนล่าหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมทุกรสชาติเลยปกติสองชิ้นยี่สิบบาทก็จะเหลือสิบบาทนั่นเองนะครับผมก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนั่นเองก็สิบบาทเนี่ยซื้อได้สองชิ้นเลยทีเดียวนะผมได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับผมแล้ววันนี้นะผมเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกนะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีการตอบคอมเมนต์หรืออะไรพวกนี้ใน Discord ด้วยนะครับผมก็อาจจะแวะๆมาคุยกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าสถานการณ์คร่าวๆเนี่ยในวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหลังจากที่มันปิดวันเรียบร้อยโอเคนะครับผมเราก็มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากเราพิดิกเส้นสีส้มเส้นสีฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมมันมาเส้นสีแดงอ่ะก็เอาง่ายๆเลยนะครับผมคือมันลงมาช่วงประมาณสามสิบแปดเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็มาแตะๆนิดนึงนะคือเป็นเส้นแดงที่ผมกะคาดคะเนไว้ตั้งนานตั้งนานนะผมแล้วผมได้ทำการวางฟิโบนัชชีไว้ด้วยนะผมซึ่งฟิโบนัชชีเนี่ยตอนนี้คืออยู่บริเวณทักประมาณศูนย์จุดเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับผมก็ลงมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยจากที่มันขึ้นมานะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราวัดกันจากที่มันลงมาใช่ไหมนี่ price range นะผมจากที่มันชนแนวต้านนะผมตอนนี้มันลงมาทั้งหมดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมแล้วก็มีการเด้งเส้นอีกขึ้นมาเล็กน้อยนะถ้าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันลงมาแบบชันมากเลยนะผมซึ่งโอกาสที่จะลงมาถึงสามสิบเจ็ดอีกรอบนึงนะนะผมก็ยังมีโอกาสสูงอยู่นะครับผมก็ต้องเอ่อเผื่อใจนิดนึงนะครับผมก็รอดูว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ก็คือให้ให้ลองรับแผนนะผมถึงช่วงประมาณสามสิบเจ็ดก่อนนะครับผมก็คือเลื่อนมานิดนิดหน่อยนะแต่ผมมองว่านะมันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับผมเออมันไม่ไปไหนหรอกเนาะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างที่จะลงมาลึกแล้วนะครับผมก็อยู่ในช่วงของโซน oversold เรียบร้อยแล้วก็เส้นไอเนี่ยมันยังไม่ลงมาด้วยซ้ำไปใช่ป่ะก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับผมให้มันลงมาแตะเส้นมันถึงจะกลับตัวขึ้นไปนะครับผมโอเคเรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะผมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกนะผมก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลยนะผมแต่ว่ามัน oversold แล้วอะการ oversold ของมันเนี่ยมันลงมาที่ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด แล้วนะครับผมก็คือมันลงมาสุดแล้วแหละผมมองว่านะตอนเนี้ยวันเนี้ยสำหรับวันนี้เลยนะผมน่าจะเป็นการพักตัวแล้วนะครับผมก็คือว่ามันลงมาค่อนข้างที่จะลึกก็เลยแบบก็ต้องพักตัวบ้างนะครับผมประมาณนั้นอ่ะโอเค scenario นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะ ลองตีเส้นดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่ามันมาลงลงตรงนี้จริงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน time frame ย่อยๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันยังไงก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นต่อใช่ป่ะมันก็จะลงมาขึ้นแบบนี้แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับผมก็มาชนตรงนี้ก่อนถ้าเกิดว่ามันชนประมาณช่วงตรงนี้แล้วถ้าจะมันลงต่อใช่ไหมมันก็ต้องอ่าไหลยาวมาตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมแต่ ไอ้สีส้มเนี่ย มันจะเกิดแล้วเหรอก็ผมผมมองว่ามันยังไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่ามันลงมาค่อนข้างที่จะลึกสุดเลยนะครับผมลึกเกินไปอ่ะเนาะแต่ถามว่ามันมีโอกาสลงไหมก็ลงนะครับผมมีมีโอกาสลงอยู่นะก็ต้องระวังระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่วงในวันนี้นะผมใครที่มี stop loss ก็ก็น่าจะตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะครับผมโอเคมีอีกเรื่องหนึ่งนะผมที่ผมอยากจะพูดด้วยนะผมก็คือว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเข้าตำรา pattern Wyckoff นั่นเองนะผมนี่อันนี้ Wyckoff ถ้าเกิดว่าเรามองกันภาพรวมใหญ่ๆเลยนะผมเราจะเห็นชัดเจนเลยนะผมอันนี้คือเป็นช่วง distribute นั่นเองนะผมก็คือช่วงปล่อยของใช่ไหมอ่านี่ ถ้าเกิดว่าเราดูตามกราฟตรงนี้ก่อนเลยนะผมอ่านี่เทียบกันดูเลยนะผม ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นอ่าฝั่งตรงนี้ถูกป่ะเออตรงนี้ เป็นฐานราคาเสร็จแล้วขึ้นมาทำฐานราคาตรงนี้แล้วขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่าเป็นช่วงอยู่ด้านบนถูกไหมแล้วก็ลงมาทำฐานราคาตรงนี้ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะผมแล้วก็ลงมาขึ้นจึ๊บใช่ไหมนี่เห็นป่ะอันนี้คือตรงทีตรงนี้เลยนะครับผมเห็นป่ะ เป๊ะเลย อาจจะลงมาทำฐานราคาตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมนะตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตรงนี้ก่อนแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มันกำลังจะขึ้นไปนั่นเองนะผมอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Wyckoff ก็เข้าตำราไหมแต่ Wyckoff เนี่ยก็เป็นตามตำราที่ว่าเขา มี Market Cap ใหญ่ๆนะครับผมมันถึงจะใช้ได้ผลเนาะเออพวก Market Cap เล็กๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เพราะว่ากราฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมนะก็หลายๆตัวก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมโอเคเรามาดู Dominant กันนะครับผม Dominant เนี่ยก็สิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็คือการชนข้างบนนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็มีการลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับผม นะตอนนี้ก็คือมาชนแนวรับเรียบร้อยนะครับผมหัวตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับถ้าเกิดว่ามองมองไปแล้วนะครับผมมันเริ่มอยู่ห่างเส้นมากเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันน่าจะมีการ rebound เกิดขึ้นก่อนนะครับผมก็วันนี้อาจจะเป็นการพักตัวอย่างที่ผมบอกนะครับผมเออ แล้วเรามาดูไอ้นี่ดีกว่านะครับผมเส้น อี เอ็ม เอ ดีกว่านะครับผมเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยก็เป็นการตัดไปตัดมาตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูใกล้ๆเนี่ยซูมดูใกล้ๆเลยนะครับผมไกลๆเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นนะเราขอขอดูใกล้ๆนะครับผมใกล้ๆก็มีการกระจุกตัวของเส้น อี เอ็ม เอ นะผมก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ย ก็มองว่าตอนนี้ก็คือมันมันเริ่มทำการ sideway ใหญ่นะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะผม คือมันมีแค่สองฝั่งอะไม่ขึ้นก็ลงอะแค่นั้นเองนะช่วงนี้ โอเค เรามาดู ยู เอส ดี Dot Dominant กันนะครับผม ซึ่งเอ่อมันไม่ได้เป็นไปตามผมที่ผมคาดหวังไว้นะครับผมก็คือ Head and Shoulder ลงมาเสร็จก็จริงนะผม แต่ว่ามันไม่ลงมาถึงตรงนี้ใช่ป่ะ มันก็มีการย้อยกลับขึ้นไป เฉยเลย เฉยเลยนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าเออมันน่าจะมีการแบบถือ stable coin เยอะมากขึ้นนะครับผมนะก็การลงทุนของมันก็ทำให้เงินเนี่ยออกจากตลาดออกไปก่อนชั่วคราวเนาะอ่ะโอเคก็มาดูทางฝั่งของ altcoin ที่ไม่มี eth นะครับผม ตอนนี้คือถามว่ามันมันเป็นยังไงนะครับผมมันมันแปลกๆอะเนาะถ้าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็เอ่อทรงเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นแนวรับนะครับผมก็ประมาณ หกสี่แปด ไตเลียนอ่ะเออตรงเนี้ยต้องต้องให้อยู่ก่อนนะครับผมมันแล้วให้มันพักตัวแถวๆเนี้ยมันจะมีอาจจะมีการแบบเขาเรียกกลับตัวแล้วตรงนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้คือมันทรงใกล้ที่จะกลับตัวมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยไอ้ neckline ตรงเนี้ยมัน fail ลงไปใช่ป่ะก็เลยแบบอะไรก็ได้อ่ะอ่ะยังไงก็ได้ตอนเนี้ยก็แบบ <laughs> คนที่กด long ไว้ก็แบบเซ็งๆกันนะไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของเงินค่าเงินระหว่างของ BTC กับ Ruble กันนะครับผมซึ่งอันนี้คือเราดูกันสรุปกันคร่าวๆเลยนะผมก็คือเริ่มมีการแข็งค่าขึ้นมานะผมสำหรับเงินรูเบิลก็น่าจะส่งสัญญาณดีนะผมที่เงินรูเบิลเนี่ยจะกลับตัวมาหรือไม่แน่นะครับผมก็ก็อาจจะเป็นการ take profit เอาเงินรูเบิลมาเก็บก็ได้นะประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูตรงฝั่งของรูเบิล ยู เอส ดี ใช่ป่ะก็เงินตอนนี้มันก็เริ่มมีการดึงตัวขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมก็ติ่งหนึ่งอะเนาะถ้าเกิดเราดู time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอ่านี่เห็นป่ะมันเริ่มมีการเขียวขึ้นบ้างเล็กน้อยนะผมก็คือกลับมาแข็งตัวนะเออแต่ว่าทีเนี้ยความอ่อนปวกเปียกของมันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสุดอยู่นะครับผมยังไม่มีการกลับตัวก็อย่างน้อยเนี่ยเอ่อเงินรูเบิลนะครับผมก็สามารถดันราคาเจ้าตัว BTC ได้อย่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับผมโอเคแล้วเรามาดูเทียบกันนะผมระหว่างทองกับ BTC ซึ่งถามว่าทำไมต้องเทียบกันนะผมเพราะว่า BTC เนี่ยเขาได้ฉายาว่าเป็นทอง สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมนะก็เรามาดูกันนะผมว่าถ้าเกิดว่าเรามาเทียบค่าทั้งสองตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมอ่ะภาพรวมสถานการณ์นะผมมันมีความเป็นเสถียรภาพระหว่างทองกับ BTC Bitcoin นั่นเองนะผมก็มีการไซด์เวย์กันตรงนี้นะถ้าเกิดว่าทองขึ้นขึ้นไปสุดใช่ป่ะก็แปลว่า BTC ก็จะลงไปนะครับผมเนี่ยไออันนี้ก็คือเป็น BTC ที่ลงมา crash ลงมานะผมแล้วก็ตอน BTC ขึ้นเห็นป่ะ มันก็เนี่ยสวนขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ก็คือทำ all time high ใหม่ ถูกไหม เออ แล้วมีการ อ่ะเทลงไป เทลงไป อ่ะถ้าเกิดว่าเทียบค่ากันนะผมมันก็จะเป็นการปรับด้านนั่นเองนะผมนะเอาเป็นว่าตอนนี้นะผม ถ้าเกิดว่าทองเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะผม BTC เนี่ยก็อาจจะตกลงไปเรื่อยๆ ก็อย่าให้มันเลยเส้นนี้มาละกันนะผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าทองมาถึงเส้นนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่พอสมควรนะ ก็เอาเป็นว่าให้มันทำ lower low ไปนะครับผมนะก็ลงไปเรื่อยๆ ถือว่าสวยอยู่นะผมก็ให้มันตกลงไป เพราะว่า Bitcoin เองเนี่ยมันยังไม่ได้นิ่งอะไรเท่าไหร่นะครับผม โอเค วันนี้เราก็คุยกันไม่กี่ตัวก็พอนะครับผม เพราะว่าตลาดแดงยังไงเนี่ย Bitcoin แดงเนี่ยทุกตัวมันก็แดงอยู่นะ โอเค ถามว่า Luna ตอนนี้นะผมลงหรือยังอ่ะลงอย่างที่ผมบอกแล้วเห็นไหม เออใจเย็นเล็กน้อยนะผมเห็นมันติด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 อย่างเงี้ยยังไม่ต้องไปเข้าอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งแสดงว่ามันเริ่มที่จะจบ wave เรียบร้อยนะผมอ่ะโอเค ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะผมก็คือว่าตรงนี้มันชนเส้นแล้วมันเริ่มหล่นลงไปนะผมก็เอารอบนี้นะผมเราจะดูกันที่ว่าตอนนี้ห้าสิบสามดอลเนี่ยมันจะกลับลงมาหรือเปล่านะผมก็ ผมมองตรงนี้ก่อนอ่ามันจะมี scenario ตรงนี้นะผมอันนี้มันคือการร่วงแล้ว มันก็ต้องลงมาแบบเอ่อยังไงอะตรงนี้หรือตรงนี้ดีนะเอาเป็นว่าตรงนี้ละกันนะผมแล้วก็ขึ้นมาไต่เส้นนิดหน่อยแล้วก็ ร่วงลงไป ขึ้นแล้วก็อ่าประมาณนี้นั่นเองนะผมก็อาจจะเป็น scenario แบบนี้เลยนะครับผมในช่วงแบบนี้ก็ระวังหรือก็เผื่อไว้นะครับผมสำหรับ Luna คือต่อให้มันขึ้นสูงยังไงก็ตามนะผมอันนี้บิตคอยไม่ได้ลากด้วยนะมันเป็นของมันเองด้วยเคป่ะโอเคต่อมาเป็น GALA นะผม GALA นี่ก็คือค่อนข้างที่จะแข็งสู้อยู่นะครับผมแข็งสู้แต่ว่าทีเนี้ยเอ่อ มันหลุดออกมาตรงนี้ <laughs> ใน time frame สี่ชั่วโมงใช่ป่ะก็อย่างที่ผมให้ไว้เมื่อวานนะผมก็คือช่วงเนี้ย มันคือการซื้อใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมันก็อ่าตั้ง ตั้ง cut loss ไว้ตรงช่วงประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับผมถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไปนะผมก็ต้องปล่อยถูกไหมซึ่งในภารกิจวันนี้นะผมก็ต้องกลับเข้าเส้นเข้าไปข้างบนนะเพราะว่า time frame หนึ่ง หนึ่งวันเนี่ยมันหลุดมาแบบ หลุดมาแล้วอ่ะคือการหลุดของมันเนี่ยนะผมก็มีมันจะมีเส้นฟิโบนัชชีอยู่นะครับผมซึ่งการหลุดลงไปต่ำสุดเนี่ยมันจะคือช่วงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ตรงนี้ก็น่าจะพิจารณาอยู่ได้นะครับผมนะแต่ผมมองว่ามันไม่น่าจะหล่นไปถึงขนาดนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยวันนี้พักตัวใช่ไหมมันอาจจะมีการเด้งคืนขึ้นไปก็ได้นะครับผมนะประมาณนั้นนะ โอเคเรามาดู IMX นะครับผมก็อย่างที่ เอ่อมองมองกันไว้นะผมถ้าเกิดว่ามันมันยังไม่ขึ้นกลับไปนะผมก็ยังไม่ต้องซื้อถูกไหมตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปอ่าหลุดหลุดมานะผมก็เป็นแดนสนธยาลงไปอีกหนึ่งรอบนะก็ทำนิวโลกันไป ตรงนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับผมว่าให้มันลงสุดก่อนละกัน ศูนย์จุดห้า นี่มันมาจริงเปล่าวะถ้าแม่งมาจริงนี่คือชิบหายเลยนะเนี่ยตัวนี้ <laughs> อ่ะโอเคก็ถ้าเรามองมองกันนะผมเราอาจจะได้เห็นสัญญาณ bullish divergence ก็ได้นะครับผมตรงนี้อ่า time frame หนึ่งวันเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่นะครับผมรอให้มันปิดวันก่อนเนาะเราจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำ new low แต่ว่าไอ้เนี้ยมันยกขึ้นหรือเปล่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมจบกันไปนะผมสำหรับในการวิเคราะห์ของเช้านี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะผมเข้ามาคุยกันเชิงเทคนิคหรืออะไรพวกนี้นะผมก็สามารถเข้ามาเป็น Membership แล้วก็คุยใน Discord ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะคุยมาเฉยๆนะผมก็มีห้องธรรมดาไว้สำหรับพูดคุยนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะผมก็มีท่านสมาชิกทุกคนนะผมก็เข้ามาคุยกันได้นะผมแต่ว่าห้องผู้เสพติดกาวเนี่ยก็จะเป็นห้องพิเศษนะผมเนี่ยเราก็จะมีอะไรมาปงมาแปะมีความลงความรู้มาให้แบ่งปันกันนะผมถ้าผมหาได้อะไรมาเนี่ยผมก็จะเอามาคุยกันนะผมอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็คุยเรื่องของอ่าทองเรื่องของอ่านู่นนี่นั่นใช่ป่ะเออเป็นความรู้กันไปนะครับผมโอเคแล้วก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้กันเยอะๆนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆบ๊ายบายมวบ